โอ้ ฝนตกหนักครับ น้ำไหลลงมาเป็นแบบนี้วะ โอ้ ฟังเลยท่าน ฟ้าเนี่ย ไหลจากสันดาดฟ้า ฝนตกหนักโอ้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งยามเช้าบรรยากาศ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ ตกทั้งคืน โอ้ ทั้งคืนเลยว่ะ เออ เดี๋ยวลง ขังขัง โอ้ เบิ่งยามบรรยากาศยามเช้าหลังจากฝนตกคืนครับ ดูบรรยากาศเด้อ เป็นไง ยังไงเพิ่นโอ้เปียก น้ำขังหมด ยามเช้า เบิ่งมันมีน้ำท่วมน้ำล้นบ่นะ ผมว่ามีท่วมแท้ แท้ นั่นคือของสภ.เวียงเก่าเลย สภ.เวียงเก่า ไปดูบรรยากาศเก็บบรรยากาศ เลาะแถวนี้เบิ่งครับ หลังฝน เนี่ยบรรยากาศฟ้าหลังฝน ของ อำเภอเวียงเก่าเด้อเนี่ย ภูเก็ตนะครับเนี่ย ใครมีรถมีลานะครับรถลาก็ไม่ค่อยมี อย่างนี้ เชิญผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามรับสมัครเป็น ร่วมสมัครรับเลือกและใช้สิทธิ์ เลือกผู้แทนจากกลุ่มอาชีพ กลุ่มหนึ่งก็ได้ ไปสวครับสว สว หมดเขตบ่หมดหมดวาระครับเนี่ย สมัครสว เนี่ย รายละเอียดมันก็อยู่นี่แหละ สว
ปลาอยู่ท่อนั่นบ่ครับ
เออทอ ดงเด้งดงเด้งอยู่น่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้าน
โอ้ ถือว่านี่ถือว่า
ได้กินอยู่ครับได้กินอยู่
ไป เออนั่น โอ้มัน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 
หวานหวาน
นี่แหละครับพอปลามัน
ปลาบืนปลา
เปิดปลาใส่น้ำเนาะ
ครับปลาตื้นน้ำขึ้น
เอ อ โอ้เต็มนี่แล้วครับเนี่ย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 ขออนุญาตเด้อ
ครับ
เนี่ยนะเห็นบ่ โอ้เขาท่าเขาท่าย้อนเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่เนี่ยนะ
ครับนั่นแหละ
เออเอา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 ผุนปลากดก็ได้ครับผุน
ปรากฏก็ได้
ปลากดปลาขยงโอ้ มันมันมาเนี่ย
ยัง <laughs> น้ำขึ้น น้ำขึ้นน้ำไม่ปลามันก็เลยหาว
เออมันก็เห่าตัวเดียว
ครับ
เอาเอาเร็วเร็วเร็วมันที่ว่าท่านมันไปก่อนเลย
นั่นแล้วนั่นดอกวันหลายบาทแล้วมันตื่นแล้ว
เนี่ย
เราที่เปียวพุทธ
เออ
นั่นมองหัน
เอาเอาเอานั่นมันมาอีกด้วยน่ะ
อายุมันตัวน้อย
เฮ้
ครับ
มองมองหันหลายเลยผมว่าน่ะ
ฮะ
หลายหลาย
ขนาดนี้ยืนบ่
เออนี่แหละโอ้เนี่ยนะ
ขาแหอยู่สัน
อืม
เดี๋ยว
ครับ
สางแหก่อนให้ที่ไปทื่นมันมองหันมองนี่มันตื่นแล้วมันไป
เนี่ย เออตื่นไปแล้วดิ
ครับมันตื่นแล้ววันหลายบาทแล้ว
โอ้บางนี้มันมันน้ำไหลลงมาแล้วเนาะ
ครับ
น้ำไหลมาครับมันมาใส่บ่น้ำนี่
ห้องน้ำมันน้ำบ้านนี่แหละครับ
เจ้มันมัน
น้ำบ้านให้นะครับ
เจ้
ครับ
ว่าท่านมาจากเขาหรอกเป็นบ่
บ่บ่ครับบ่ฮอดน้ำมันไม่เต็มห่วยอยู่
โอ้
น้ำเลาะบ้านว่าอย่าง
เออเนี่ย โอ้วิธีหากินชาวเวียงเก่าแล้วเพิ่นหากินหมานเนี่ยครับบ่ต้องไปหากินยากครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยซ้ำนี่ก็สองสามบาทซะแล้ว
ครับครับสองสามบาท
เรียบร้อยนะ เออ
จอบเอาลูก
เออเรา ควรน่ะปลดบ่ทันเลยบาทเนี่ย
เตรียมวีซ่า
เร็วนี่ไปก่อนนี่ไปก่อนเลย <laughs> โอ้ยปลากดก็มีไหมพุ่นไหม
<laughs>
ปลาขยงที่น่ะ
ปลาแยงปลาตะเพียน
นั่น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 ปลา นี่นี่นี่ปลาขยงขยง
ปลาแยง
ไข่ละแม่ล่ะนะ
ไทย ไทย
โอ้ โอเค บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ตกคืนเมื่อคืน เก็บตกครับ โอ้คือฝนตกนะครับ ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาฝนตก เพื่อเก่าด้วยเด้อ โอ้นะ น้ำข้นๆนะครับฝนตกเมื่อคืนแล้วนะ น้ำไหลขอพอนะบ่ ถึงมาต้องให้ท้องนา ยามเช้าๆโอ้ ปลาเยอะว่ะ ปลาน่าจะเยอะครับปลาน่าจะเยอะอยู่นะ ปลาขึ้นไม่ได้ขึ้นนู่น นู่นแล้วนะท้องนาแล้ว ปลาไปไหนมาโอ้แล้วนะ ตาม ท้องนาแล้วเนี่ย พาไปดูเลย พาไปดูปลาครับ เห็นดีป่ะ ไปท้องนานี่แหละ โอ้ น้ำคลองคะแนวคะแนว เออ คลองเยอะเลยครับนะ นี่นี่พุ่นพุ่นเห็นบ่เจ้าเห็นบ่นั่นน่ะเห็นติดพุ่นน่ะ อ่าอ่า มองมองน้ำไหลเขาครับเนี่ยน้ำไหลลงจากอ่า ห้องไหหน้าให้มัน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  ยุกเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นพุ่น
โอ้เขาปลาพดวานบ่เห็นแล้ว
หรือหรือปลาปลาพุ่นละอยู่กลางพุ่นละ เนี่ยครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งเด้อ เพราะว่าหมองน้ำเขาพอดีครับเนี่ย ผมทำ
โอ้ไปอยู่รอบป่ามันได้ เอาไปไป
พี่ละออกออกนอกปากหน่อยพี่ละเบิ่งครับ รอบสักรอบก่อน
เดี๋ยวผมก็ปึ้มแล้วดอก
เออ อย่าง มัน มันดินอยู่ในป่าหุ่นมันบ่ บ่อนอยู่ในป่ามันเลยกี้เนี่ย โอ้
ติดกันนี่ก็เห็นนี่
มันมีคันคันคู่พร้อมบ่
เนี่ยนี่แหละผู้ปูนเนี่ย
เออ เอาลองเมืองลองเมือง เอาไปเอาบ่องเก่าเจ้าบ่องหลายกันเด้นะ โอ้ยครับเนี่ย ป่า น้ำไหลเข้าครับร่องน้ำไหลเข้าเด้อมาลุ้นเบิ่งน้ำกันว่าจะมีบ่ อ่า ลุ้นของแล้วบ่ได้บ่เนี่ย
ของปูน
<laughs>
ว่าอยู่นี่ของปูน
โอ้ เอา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 ลองกัน น้ำเลิกบ่ล่ะ
เนี่ย
เลิกบ่ล่ะเลิกเติบอยู่เนาะ
ปูนเนี่ย โอ้
อืม โอ้นี่ปลานี่ถือกเลยมัน
มันออกหมดแล้วเนี่ย
ออกหมดแล้วเทะเลอยู่ซะ
โอ้ยปูนเนี่ย
ปูนโอ้มองร่องปูนพอดีติ
ครับปูนอยู่ไทยบึ้มบึ้มนู่นมันมันป่าที่ฉัน
แม่นบ่
มันมันของนี่ ของก้อนหินเนี่ย
<laughs> ไม่ถือบ่เนาะบัดนี้เนาะ เนี่ยของร่องน้ำครับเนี่ยน้ำไหลเข้าเนี่ย น้ำไหลเข้าไหลเข้า ปลาก็อยู่หม่องนี้แล้วเนี่ย เรามุดเอา
ของก้อนหิน
น้ำเลิกบ่ล่ะ ท่วมหัวมันตัวน่ะ โอ้
ท่วมหัวคุณแล้ว เออ
<laughs> ปลามีบ่มีอยู่หรอกเนาะ
บ่บ่บ่มี
โอ้ แม่มันออกหมดติ
มันออกแล้วว่าแหข้าง
โอ้ข้างถึงฟ้าเทะเลเลยติ
ครับ
โอ้ยมันตุ
บ่ได้ดอกบ้านมึงนี่บ่ได้กิน
โอ้เจ้าเบ็ดบ่ลงนั่นเนาะ
แม่นครับลงเบ็ดมาติดเอา
เออ แต่ว่ามันปลาบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามอยู่ตอนผมมาน่ะ
บ่ได้ดอกมัน
โอ้ไปนั่นน่ะมันไปเข้าป่าหมดแล้วว่าติ
ห้ามบ่ได้ มันออกน้ำแหบ่ลงนี่แหละครับ
โอ้ย ว่ารุ่นครับเห็นบ่ปลาเริ่มขึ้นแล้วปลาน้อยครับเห็นบ่ บ่ประมาณไปบ่ ปลาบ่มบ่มมาพุ่นพวนเห็นบ่
ฮะ
พูนเห็นบ่มันบ่อนมาพุ่นบุบบ่มาพุ่น
โอ้มันต้องเจอดังเดี๋ยวตอนแรง
เออ
แรงค่อยเอาดังมาใส่
มีด่างอยู่ติ โอ
ก็ต่ำ
้ โอ้พุ่นนี่เป็นไผหยังซั่นพุ่น
ไอ้แห
ไผแหซื่อๆเออปลาบูแล้วเว้ยได้อยู่เห็นว่าพุ่นปลาขาวได้อยู่น่ะ
โอ้ยปลาบู เอา
ติดอยู่นั่นพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยพุ่น ป้อนพุ่น
แสดงว่าต้องบ้านทั้งหมด
เออว่าว่าหันลองมันแค่กรอบ ถืออยู่แต่มัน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 อันนั้นเนาะ
โอ้บักดู
แม่บ้าเนี่ย
โอ้น้อยตัว
เอาละบ้านี่ปลาขาวอีกต่างหากตัวนั้นน่ะ
โอ้ยมันของกันบ่ของกัน
โอ้ยบ่ของกันเรียบร้อยนี่ก็นี่เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นน้ำกันบ้าเนี่ยมาลุ้นครับพุ่นน่ะแม่สะดูบ้าเนี่ย
ดูน้อย
สะดูกับปลาหยังก่อนนะ
ปลาสูด
ปลาสูตรปลาบูไม่เอาหมานหมาน
กระสูบ
ฟังไหนว่าบ่หมานเนาะเนี่ย
สามสี่
เอารุ่นนี้ละรุ่นนี้ละเอาถุงมาใส่เพียละเจ้าบ่ลงอีกรอบบ่น่ะ
บ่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 
บ่เอาแล้วเห็นบ่
ขั้นหมดขั้นหมด
แม่เลิกก่อนไปไปเบิ่งลูกไปลุ้นน้ำกันครับแม่หมานอยู่หมานอยู่ <laughs> ว่าบ่หมานก็หมานนี่นี่เนาะ เออเดี๋ยวมาลุ้นไกลๆกันครับ ได้หนุ่มชะโดตัวหนึง ปะหมานอยู่หมานอยู่ อืม เนี่ย โอ้มันถือ
โอ้แหของบ่ไหว
มันถือกี่จอมแหพุ่นน่ะ
แหของแหของ เปิดตีนแหกันเลยนั่น
โอ้ เออพุ่นนะครับนี่ชะโด
เราปลาโดไปปิ้ง
ชะโดน้อย ชะโดน้อย
มาหากินปลาน้อย
โอ้นี่เราปลานี่เราที่
ครับ
เขาสูตร นั่นมันก็สูบ สูบหนึ่งตัวสองตัว ปลาขาว ปลาบูแม่เนี่ยปลาบูวะเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะเห็นว่าปลาบู ปลาบู ปลาบูโอ้ ปลาบูตีน้อยอย่างนั้น โอ้ ถุงปลาติกมั้งเนาะ ปลาเต่า <laughs> นี่ผลงานอ่าเรียบร้อยแล้ว
ครับหมด
เสือเดียวครับเนี่ย
อ่า
เสือเดียวได้ปลา
พูดบ่อน
ชะโด ปลาขาวปลาสูบ
ไปพูด
เอ
หาซื้อน้ำไหม
อ เอาไว้สิก่อนทีนี่บ่ไปเนาะ
บ่บ่ไปซะดอก
เดี๋ยวผมใส่ถุงให้เอา
เอาขึ้นโคกแล้วว่าเท่าใดละ
มันโดดมันจะโดดหนี เอาเห็นบ่มันบ่โดดได้มันออกแล้วนี่ <laughs>
ตอนนั้นดักมันค้าเขาเขาเลย
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ครับหนึ่งรอบ
มันเดินไปเรื่อยจะ
อ่า
ห้านาทีสิบนาทีมันกลับมาไหม
เที่ยเว้นระยะห่างอย่างน้อยกว่าเที่ย โอ้ปลาชะโดเป็นสิเนาะปลาชะโดน้อยเนาะไล่ๆเนาะ
ครับไล่
โอ้เนี่ยปลาชะโดเด้อเนี่ย เนี่ยเนี่ยปลาบูครับเนี่ยปลาบู
ๆเออบักไงบ่อนแต่ เอาด่างเบือ
ปลาบู
แรงก่อน
ปลาขาว
แรงมันแรงค่อยปล่อยดัง
ปลาสูบอืม โอ้เขาท่าเขาท่า
เอาหน่อยเดี๋ยว
โอ้ โอ้ไปไกลๆยังไง เจ้าไก่พดเนี่ย มันต้องพูนเนี่ยมันบ่ คืออยู่
ของครับมันไหม้มันมีไหม้อยู่
ไม่ไม่บ่อยู่เอารอรุ่นครับบ่เนี่ย รุ่นอีกสักรอบครับ
คือบ่ต่ำเลย
<laughs> เงียบเงียบดิ
แต่ตีนั่นเนี่ย
โอ้ บกระ
ไกลก็ได้เงี้ยตึ๊กตึ๊กหมดเนี่ย
กระ บกกระดุกกระดิกเลยสิบัดเนี่ย เดี๋ยวรอรุ่นรอรุ่น
มีคนโตของวันเนี่ย
โอ้ น้องอันนี้น้องนี่แหละครับน้อง น้อง
อ้วนอะไรแบบนั้น
น้องคู่น้องคู่ โอ้ สรุป พานบ่กินครับพานเพิ่นให้ขายให้ผมครับ หกสิบบาทพอนะโอ้ยผู้ใดเก่าตัวน้อยแม่นบ่ ลองดูครับพุ่นน่ะ ครับโอ้ย ปลาหกสิบบาทพอนะเพิ่งหอดปุ่นปลาขยางปลาชะโด โอ้ สรุปวันนี้ ก็ ไปเดินป่าได้อาหาร อือหือ หกสิบบาทหกสิบบาทโอ้ ปลามันหากินง่ายครับที่นี่ครับ